ผู้เช่าสบายใจเจ้าของบ้านมีกำไรอยู่กันยาวๆ งานนี้เป็นการทดสอบอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก 1-2 นาทีนะครับ งานนี้อยู่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี โดยงานนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่ามีอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก 1-2 นาที โดยที่ไม่มีการใช้น้ำโดยบ้านหลังนี้เองลูกค้าเป็นคนปล่อยเช่านะครับ และที่อาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก 1-2 นาทีก็เป็นมานานแล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสซ่อมแซมครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเองแล้วก็ผู้เช่าเวลาไม่ตรงกัน แต่พอมาวันนี้ครับผู้เช่าเองได้ย้ายออกไปทำให้เจ้าของบ้านเองมีโอกาสได้เข้ามาซ่อมแซมและแก้ไขในจุดที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ โดยพอผมและทีมงานเข้าไปถึงนะครับ ผมก็ทำตามขั้นตอนและวิธีการของผมนะครับในการที่เข้าตรวจสอบหาจุดตำแหน่งที่น้ำรั่วภายในบ้านนะครับ โดยผมและทีมงานนะครับตรวจสอบอย่างละเอียดทุกจุดภายในบ้าน จนไปได้ยินอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ใกล้เคียงมากที่สุด แต่ก็ไม่ได้ confirm ว่าใช่จุดนี้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยได้ยินเป็นเสียงท่อน้ำแตกไกลๆ ก็เลยลองไล่ไปอีกหลายๆจุดนะครับ จนไปสังเกตอยู่จุดหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเสมือนห้องเก็บของใต้บันไดครับผมเลยลองใช้เครื่องช่วยฟังหาน้ำรั่วที่ไปยังจุดตำแหน่งบริเวณนั้น ปรากฏว่าได้ยินเสียงท่อน้ำแตกชัดเจนนะครับบริเวณนี้ผมเลยได้ทำการ confirm กับลูกค้านะครับว่าตำแหน่งที่ท่อน้ำแตกอยู่บริเวณนี้ก็เลยขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมครับดำเนินการไปสักพักครับก็ไปเจอในจุดที่ท่อน้ำแตกชัดเจนนะครับโดยจุดที่ท่อน้ำแตกเป็นฝาอุดข้อปลายของท่อน้ำครับดูจากร่องรอยการแตกนะครับน่าจะเกิดจากหนูแทะนะครับเพราะว่าผมเห็นเป็นรอยฟันหนูครับหลังจากทราบสาเหตุครับก็ได้ทำการแก้ไขให้ลูกค้าพร้อมกับปิดจบงานให้ลูกค้า โดยการปิดจบงานนะครับลูกค้าบอกไม่ต้องปูกระเบื้องไปนะครับแค่เทปูนทับไว้ก็เพียงพอแล้วครับเพียงแค่นี้ผู้เช่าคนต่อไปก็สบายใจเจ้าของบ้านก็มีกำไรแน่นอนครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ